เทียบชัดๆ ท่านั่งเศรษฐา vs ประยุทธ์ เวลาไปพบปะผู้นำต่างชาติ สืบเนื่องจากกรณีที่กลายเป็นไวรัลทั่วโลกโซเชียลสำหรับท่านั่งของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้พบปะกับนายวลาดิมีร์ ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซีย เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ กรุงปักกิ่ง ซึ่งสิ่งที่ชาวเน็ตพากันสังเกต คือสีถุงเท้าชมพูจากของนายกเศรษฐา ที่ระหว่างพูดคุย ก็ได้มีการดึงถุงเท้าขึ้นมา นอกจากนั้นชาวเน็ตยังได้พูดถึงท่าที หรือภาษากายของนายกเศรษฐาอีกด้วยว่าดูไม่น่าเกรงขาม เพราะปกติแล้วนายกเศรษฐานั้นมีรูปร่างที่สูงใหญ่ ความสูงเฉลี่ยกว่า 200 เซนติเมตร แต่เมื่อนั่งประกบนายวลาดิมีร์ปูติน กลับดูตัวเล็กลง หดแขนหดขาซะงั้น ล่าสุด 20 ตุลาคม 2566 ทางด้าน Twitter ถอดรหัสภาษากาย by หมอมดนั้น ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าว โดยในช่วงที่ผ่านมาหมอมด ได้วิเคราะห์ภาษากายของนายเศรษฐาไว้ว่า พอมองคลิปคุณเศรษฐานั่งคู่กับปูตินด้วยท่านั่งภาพนั้น เขาควรจะต้องปรับปรุงเป็นการด่วน สังเกตทั้งแขนขาลำตัว ล้วนหดเข้าหากันจนลีบเล็ก คล้ายเต่าที่หดระยาง ทำให้ดูขาดความมั่นใจ ไม่มีอำนาจ ภาพพจน์ก็พลอยทำให้ดูเหมือนว่า สถานะต่ำกว่า และแทบไม่มีส่วนใดเลยที่จะแสดงว่าคุณเศรษฐาดูมีความมั่นใจ บางคนอาจจะออกความเห็นว่าคุณเศรษฐาเป็นคนให้เกียรติผู้อื่น และมีความนอบน้อมถ่อมตน แต่จากภาษากายมันเกินกว่านั้น แต่กลายเป็นดูกลัว ยอมสยบ ยอมอยู่ใต้อำนาจ ย้ำว่าคุณเศรษฐาจะต้องแคร์ภาพลักษณ์ของตนเองให้มาก ไม่งั้นจะซ้ำรอยคุณประยุทธ์